ห้า อารมณ์พลังลบที่มีผลกระทบต่อร่างกาย หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ ทุกวันนี้สภาพสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบข้างร่างกายเรา ก็สามารถที่จะทำให้เราเกิดอารมณ์แปรปรวนขึ้นมาได้ ห้า อารมณ์ที่ส่งผลและทำร้ายต่ออวัยวะในร่างกายของเรา นั่นก็คือ หนึ่ง อารมณ์ดีใจ ส่งผลต่อหัวใจและลำไส้เล็กโดยตรง หัวใจมีหน้าที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือดและพลังงาน ในสภาวะดีใจนี้จะส่งผลให้เลือดไหลเวียนได้ช้าลง แต่กล้ามเนื้อจะเกิดการคลายตัว ลดภาวะความเครียด จนอยากจะทำให้มีงานเลี้ยงฉลองเกิดขึ้นเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราดีใจมากจนเกินไป จะทำให้ขาดสมาธิได้นะคะ สอง ตกใจและหวาดกลัว จะส่งผลกระทบต่อไตและกระเพาะปัสสาวะโดยตรง ร่างกายจะอ่อนแรง จิตใจจะสับสนแปรปรวน พูดจาเพ้อเจ้อ ขาทั้งสองข้างจะอ่อนแรง ถึงขนาดกั้นปัสสาวะไม่อยู่เลยทีเดียว สาม อารมณ์ที่โศกเศร้า ส่งผลกระทบกับปอดและลำไส้ใหญ่ จะทำให้เกิดภาวะการทำงานที่ผิดปกติ ถ้าโศกเศร้าเสียใจมากจนเกินไป จะทำให้รู้สึกหมดแรง เหนื่อยง่าย และมีและมีภาวะอ่อนเพลียเกิดขึ้น สี่ อารมณ์โกรธหงุดหงิด ตามทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทย เมื่อมีความโกรธหรือมีอารมณ์ที่หงุดหงิดเกิดขึ้น จะส่งผลทำให้ตับมีภาวะร้อนเกิดขึ้นมา จนทำให้ปวดหัว หงุดหงิด ปวดตา ตาพร่ามัว ตาบวม ความดันโลหิตสูง จนสามารถที่จะทำให้วูบได้เลยทีเดียว ที่สำคัญสำหรับสุภาพสตรี ประจำเดือนอาจจะมาไม่ปกติ ตลอดจนการมีก้อนในคอ และรู้สึกแน่นท้อง ห้า อารมณ์วิตกกังวล จะส่งผลทำให้ม้ามและกระเพาะอาหารทำงานได้ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพ จนส่งผลให้ท้องอืด ท้องเฟ้อ เบื่ออาหาร ถ่ายเหลว ถ้าปล่อยให้เรื้อรัง จะทำให้เกิดภาวะนอนไม่หลับ ความจำเสื่อม การดูดซึมอาหารไม่ดี ทำให้เลือดและพลังไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เคล็ดไม่ลับกับหมอหมอก การรักษาเพื่อปรับอารมณ์ตามทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทย เราจะนิยมจ่ายยาหอมเพื่อปรับอารมณ์ และอัตราการเต้นของหัวใจให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ นั่นก็คือยาหอมอินทจักร ทางการแพทย์แผนไทยเราจะใช้แก้ลมบาดทจิต ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องยาหอมเพิ่มเติม ให้สอบถามแพทย์แผนไทยใกล้บ้านของท่านนะคะ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ